เอาละครับพี่น้องต้องแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับพี่น้องได้เข้าไปทำการแข่งขันฟุตบอลระดับโรงเรียนครับพี่น้อง ปรากฏว่าน้องอ๊ะอายได้แชมป์ครับพี่น้องได้ชนะเลิศครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิบอกให้ฟังครับพี่น้องก่อนอื่นต้องขอ สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ FC น้องอ๊ะอายสกุณาพร FC หมอลำเสียงหกนกพงศกรก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอคนเมืองศรีเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะครับบ่าวเอก็ได้เว้าคลิปไปแล้วสำหรับน้องอ๊ะอายนะครับได้ทำการแข่งขันฟุตบอลประเภทหญิงของกีฬาโรงเรียนครับพี่น้อง ปรากฏว่าแข่งขันจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ต่างกะแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนำเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับรายการนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านกีฬาครับพี่น้อง ได้มิตรภาพนำได้สุขภาพแข็งแรงนำครับพี่น้อง นี่ถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียวสำหรับน้องอ๊ะอายเนาะครับถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมแล้วประสบความสำเร็จเนาะครับพี่น้องเนาะเว้าถึงเรื่องของกีฬาเนาะครับพี่น้องเนาะก็มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือด้านสุขภาพแล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีๆจากเพื่อนร่วมการแข่งขันนะครับ หลังจากที่แข่งขันเสร็จรับรางวัลเสร็จชูถ้วยเสร็จแล้วครับพี่น้อง อาจารย์คุณครูนะครับหรือโค้ชนั่นเองได้นำทีมงานของนักกีฬาได้ไปโชว์ไปแสดงความยินดีกับญานุและก็ทีมงานองค์กรหมอลำเสียงวิหคถึงสตูเลยทีเดียวครับพี่น้องเนาะถึงบ้านพักหมอลำเสียงวิหคเนาะครับพี่น้องเนาะซึ่งก็หลายๆคนต่างก็แสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเนาะครับพี่น้องเนาะแล้วก็มีทีมงานนะครับบุคลากรในองค์กรเสียงวิหคเนาะครับก็ได้แสดงความยินดีแล้วก็ยกกล้องนะครับเข้ามาถ่ายแสดงความยินดีกับอีหล่าอ๊ะอายสกุณาพรนำเนาะครับพี่น้องเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จด้านกีฬาเนาะครับพี่น้องเนาะถือว่าเฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงได้มีความสุขไปอีกด้านหนึ่งเนาะครับนี่คืออีกมุมหนึ่งของน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่บ่ได้ไปทำการแสดงบนเวทีแต่ก็มีมุมด้านกีฬาให้แฟนคลับแฟนเพลงได้เบิ่งและก็อบอุ่นเลยทีเดียวเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับรายการนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรายการที่เฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆส่งกำลังใจตั้งแต่เช้าเนาะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะก็แสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็แล้วกันเนาะครับหลังจากที่ เพิ่นได้แข่งขันกีฬาไปแล้วเนาะครับก็มีมามีตู่เนาะครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้โพสต์ ข้อความว่าจังซี่ครับพี่น้องอ๊ะอายพาเพื่อนๆมาอวยถ้วยทองเหรียญทองชนะการแข่งขันได้ที่หนึ่งมาอวดย่านุนะครับพี่น้องเนาะนี่ก็เพิ่นก็ได้ลงคลิปให้ แฟนคลับแฟนเพลงได้ชมกันแล้วหลังจากที่เพิ่นโพสต์คลิปนี้ลงไปแล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงเนาะครับ ร่วม กับพ่อจาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นนำบอกว่า เก่งคักหน้ามึนฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะนี่คือพ่อนกพงศกรเนาะครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับอีหล่าอ๊ะอาย สกุณาพรลูกจานั่นเองแล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงครับพี่น้องก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่าง หลายเลยทีเดียวครับพี่น้องต่างก็บอกว่าสุดยอดดีใจนะคะ เก่งทุกคนเลยค่ะ สุดยอดค่ะเด็กๆน่ารักมากคนเก่งผู้หญิงแมนๆ สุดยอดเลยจ้ะน่ารักจริงค่ะย่านุ เก่งมากเลยจ้ะเด็กๆเก่งมากเยี่ยมเลย เก่งทั้งทีมเลยจ้ะ สุดยอดอันนี้ก็บอกว่าดีใจกับหลานสาวอย่างนี้ต้องมีรางวัลละ ครับ ดีใจกับน้องอ๊ะอายด้วยจ้านะครับ ผู้นี้ก็ว่าย่านุสุดยอดเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะทุกคนก็ส่งหัวใจแล้วก็ยกนะครับนิ้วโป้แสดงความเยี่ยมยอดนะครับให้กับอีหล่าอ๊ะอายนะครับผู้นี้ก็ว่าสาวน้อยคนเก่งสุดยอดค่ะเก่งมาก นะครับนี่ก็บอกว่าสุดยอดเลยจ้าเก่งๆมากเลยค่ะเยี่ยมมากๆเลยค่ะนะครับนี่ก็เป็นแฟนคลับแฟนเพลงบางส่วนเท่านั้นนะครับพี่น้องที่เพิ่นได้ร่วมแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะครับถือว่าเป็น เด็ก คันสิบอกไปแล้วก็คือหญิงแกร่ง ก็ว่าไปได้เนาะครับพี่น้องเนาะ เอาทุกอย่างร่วมกิจกรรมทุกอย่างนะครับก็นี่ถือว่า เป็นภาวะผู้นำเนาะครับพี่น้องเนาะที่ได้ร่วมกิจกรรม นะครับสำหรับทางโรงเรียนเพิ่นได้มีกิจกรรมอีหยังก็แล้วแต่นะครับนี่ล่าสุดก็เป็นกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลประเภทผู้หญิงระดับโรงเรียนครับพี่น้องก็ได้ เหรียญทองชนะเลิศอันดับที่1นะครับพี่น้องมาฝากแฟนคลับแฟนเพลง ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ หลายๆคนก็ต่างรอคอยว่าจะเป็นจังใดผลออกมาจังใดก็สร้าง แต่เฮาได้มิตรภาพเนาะครับนะครับนี่ก็คือ เฮ็ดให้หลายๆคนต่างชื่นชอบและกลับปลื้มไปตามๆกันนะครับพี่น้องเนาะ แล้วหลังจากที่ แข่งขันกีฬาแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็จะมีการ live stream EP 5นะครับเสียงวิหค ซีซั่น2นะครับพี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งว่าเพิ่นจะมีการเซอร์ไพรส์อิหยังว่ากันว่าเพิ่น รายการนี้ EP นี้จะมีเซอร์ไพรส์อยู่นะครับ แฟนคลับแฟนเพลงบ่ทันได้เข้ากลุ่มก็เข้ากลุ่มไปนะครับ เดี๋ยวสิบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ เว้าบ่ทันเพิ่นเด้ว่าซั่นนะครับ บ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นนะครับ ในสตรีม EP 5 นะครับ ก็ส่งกำลังใจให้น้องอ๊ะอาย สกุณาพร และก็ทีมงานหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรก็แล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ณ ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ปิดฤดูกาลอยู่นะครับ แต่ทางทีมงานเพิ่นก็ได้มีการเอาไลฟ์สตรีมมาแล้วทั้งหมด รวมมื้อนี้อีกก็จะเป็น EP ที่ 5 นะครับพี่น้องเนาะ แล้วนี่นะครับก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากพ่อๆ แม่ๆ นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนี่นะครับ มีแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ คอยติดตามและก็ซัพพอร์ตน้องอ๊ะอายมาโดยตลอดนะครับพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดให้น้องอ๊ะอายนี่เนี่ยครับมีกำลังใจ มีขวัญกำลังใจที่ดีที่จะแสดงผลงานออกมาให้พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับแฟนเพลงได้ชมกัน แล้วก็ได้ม่วนซื่นกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเฮ็ดให้หลายๆ คนนี่นะครับ ต่างชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในผลงานนะครับ ความสามารถของน้องอ๊ะอายนะครับ บ่ว่าจะเป็นการร้องการรำเองนะครับ บ่ว่าจะเป็นนี่แหละครับ การเล่นกีฬานะครับพี่น้องเนาะ ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ สร้างถือว่าเฮ็ดให้มีกระแสขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ที่น้องอ๊ะอายมาอยู่กับวงการหมอลำเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวเอก็ได้นำสาระดีมาฝากพี่ฝากน้อง มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ พ้อกันกับบ่าวเอในคลิปต่อไปกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ